สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและฮานอยสามัคคีจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังค่ะก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันค่ะ
และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์วันนี้กันเลยนะคะ
และเรามาเริ่มดูกันที่หวยฮานอยสามัคคีนะคะงวดวันที่ 2 มกราคม 2565 ค่ะให้วิ่งรูด 0 และ 5 ฟัน 5 เจาะ 2 ตัว 03 04 06 51 53 54 ฟันขาด 57 และ 3 ตัวเม็ดเดียว 357 ค่ะอย่าลืมเลขเบิ้ล 00 และ 55 นะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยสามัคคีค่ะ และก็ตามมาด้วยแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะงวดวันที่ 2 มกราคม 2565 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ให้ฟันที่ 3 เจาะ 2 ตัว 32 30 39 เม็ดเดี่ยว 36 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 536 ค่ะเน้นย้ำอีกรอบนะคะฮานอยพิเศษปกติและ VIP ให้ฟันที่ 3 เจาะ 2 ตัว 32 30 39 เม็ดเดี่ยว 36 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 536 ค่ะอย่าลืมเลขเบิ้ล 33 นะคะ สำหรับแนวทางหวยวันนี้จากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะเล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะและถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ